ลลิพัฒนัมเบอร์สองบัตรนี้เป็นครั้งที่39ตรงกับวันที่18เดือน12ปี68ข้าพเจ้าลาลิพั์ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระควัมปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุมโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยาโมนต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสามัญตาจักวาเลสุอัตตากัจฉันตุเทวตาสัทธรมาโมนีราชัสสะสุนันตุสักขโมฆทังสักเเกมจลูเปเคลิสิขาลัตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเถจัคามเมตลูวะนะคหานเคหาวัตุมหิเเคเตภูมาจายันตุเทวาฉลทละวิสมียกะคันธบนาคาติทันตาสันติเกย่างโมนีวะลวัจนางสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสะวนาการโลอายมปัททันตาธรรมสะวนาการโลอายมปัททันตาธรรมสะวนากาโลอายมปัททันตาบทส่วนน้มัการสิทธิคาถานะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทส่วนสัจจคิยาคาถา นัตถิเมสารนางอันยังพุทโธเมสารนางวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธีเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสารนางอันยังธรรมโมเมสารนางวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธีเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนางวัลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสธีเมหุนตุสัพพทาบทสวยมหากาลุนิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมาหนตุสัพภุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพัปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมาหนตุสัมภุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัมพาปานินางปูเรตวาปารมีสัพพัปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะ สัจจวัวเชนะมาโหนตุสัพูปัทวาบทสวยมหาสมัยสูตรเอวเมสูตังเอกังสมยังพระกวาสกเกสุวิหาระติกปิและวัตถุสมิงมหาวณนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิปัญจามเตหิพิขุสัตเทหิสัพ,พเพหวอะอรหันเทหิทัสสหิจารุกทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาหหนติพระกันตังทัสสานายะพิขุสังคันจะ อัฏโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานางเอตถทฐโหสิอายังโคภะกวาสเกสุวิหารติกปิโะวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคณะสัตทิปัญจามเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหนติพระกวันตังทัศนายะพิขุสังคัญจะยานูนะมะยามปิเยนะพระกวาเตนุปสังกเมยามะอุปะ ปุปสังกมิตวาพรคกวโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยยะถาปินามาภะวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพรคกวโตปุระโตปาตุร,ร,ร,ระหังสุ อตะโขตาเทวตาปักวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาปักวโต,วตสันติเกอิมังคาถังอภาสิิมหาสมโยปวนาสเมิงเทวกายาสมาคตาอาคาธรรมหิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอะปะราชิตาสังคันติ อตโขอ,อัปลาเทวตาปะกภโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีิตันตะพิขบวสมาทหังสูจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสารถีวะเนตานิฆะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาเตอตะโขอ,อัปลาเทวตาปะกภโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทขีรังโอหันจม่เมชา เจจะตันติสุทาวิมาลาจาักปุมาตาสุทันตาสุสุนาคาเตอัตโขอ,อปลาราเทวตาพระกวัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาเตคาตาเสณเตคามิสันติอาป,ปะยะภูเมงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเลสันติติอัตโขพระกวาพิขูอาม,มันเตสิเยปูยเยณพิขวีทัะส,สุโลกธา,าตุสุ เทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายพิขุสังคัญจะเยปิเตปิกวีอเหสูงอัติตะมัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตัปลามาเยวเทวตาสันนิปติตาอาหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตพิกวีพระวิสันติอนาคตะมัทนางอลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาง เอตปละมาเยวะทิวตาสันิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิคิดสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุการมณะสิกโลถะาสิสามิตตเอวันพันเตติโขเตพิขุระกวโตปจ,จัโสสูงภะกาวาเอตะทะโวจะ <c oughs> สิโลกะมนุสกสามิยัตถภูมิมาต,สตาัสิตาเยสิตาเคริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตา,ตา,า,ตาปุถูสีหวาสาลินาโลมหังสาพิสมัมพุโนโอทาตะ มณสาสุทธาวิปัสนมณาวิลาปิญโยปัญจะสเตยตาวะวเนกปิลวัทเวตโตอมัตตยิสัทธาสาวเกสสเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปะมกลุมสุตวาพุทธะสาสนางเตสามปาตุลหุยานังอะมนุสานัทสางอเปเกสตะมะตะคุงสหัสสานัทสตลิงสตังเอเกสหัสสานางอะมนุสานมัทสุงอเปเกนันตะมัตะคุงที่สาสภะ ภูตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายวาว่าวกิตวานจาจักคุมาตโาตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนลเตเทวากายะอภิกันตเทวิชานถาถะพิกโวเยโวหังกิตายิสามิขีลาหิอนุปุปโสสัตะสหัสสาวยาขาภูม,มากับปิรวัทวาอิติมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยัสสินโนโมทามนาพิกามงพิกุนังสัมมิติงวานัง ชะสหัสสาหมะวตายะขานานะตะวานิโนอิทิมโตชุติมัโตวันะวันโตยะสัตซโนมธามนาพิกรมงพิกุนางสมิติงว่านางสาตาคิลาติสาหัสายะขานานะตะวานิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันะวันโตยะสัตซิโนมธามนาอภิกรมงพิคุนางสมิติงว่านาง อิเจเตโสละสสหัสสายขานานาตะวันนิโนอิทิมโตชุติมัโตวันะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการมุงพี่กูนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสัตายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการมุงพี่กูนางสมิติงว่านางกุมพิโลราชักขฮิโกปิปุลละสะนิเวสนางพิญโยนางสัตะสหัสสางยขานางปะยิลูปาสติกุมพิโลราชักขฮิโกโสปะคัสมิติงว่านางปุริมจัติสังราชา ทตัละโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาญา,ศาสศิโสปุตตปิตัสสะพระหวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตัตสศิโนโม,โมโทัมานาอภิกรมุงพิกูนังสัมมิติงวะนางท้าขีาน,นันจที่สังราชาวิลณโหตัปปะัสสสติคุมพันธนังอธทิปติมหาราชาญา,ศาสศิโสปุตตปิตัสสะพระหโวอินทนามามหาภรา อิทธิมันโตชุต uh, uh, ิมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาพิกามุนพิกูนางสัมมิติงว่านางปัชีิมันจะที่สังราชาวิรุปัคโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตปีตัสสะพระหโวอินทนานามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาพิกามุนพิกูนางสัมมิติงว่านางอุตลันจะที่สังราชากุวิโลตปะสาสติยักษานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตปิตัสสะพรหโว อินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสนุโมทัมนาอภิกรมงพิขุนางสัมิติว่านางปุริมาทิสังทตะลโถทักขิเนนะวิรุณหะโกปัชิเมนะวิรุณปะโคกุวิโลอุตลังทิสังจัตโลเตมหาราชาสมันตาจัตโลทิสาธันทะมนาอัทังสุวันีกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทมายากุเกณฑุเวเกณฑุวิภูจะวิภูโตสหจันทานาโกามเสโถจะ กินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจัคันทัพโพนโลราชาชาโนสะโพอาคูปัญจสีิโขเจวะติมพะรูสุริยะวะัชะสะเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหาราชูพิโมทามานาภิกามมงพิขูนังสัม,มิติงวะนังอาัตคูนาภาษานาคาเว,เวสาลาสหตัชกากราารมพระละสัตตาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตะรัตถา,ตา,ตาจะ อาคูนาคายะสัตสินโนเอลาวนโนมหานาโคโศปะคาคามมติงวานังเยนาคะและลาเชสหะสาหะลันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจากักขูวิหายาสาเตวะนามชาปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตะทานาคะ ราชานมาสิสุป,ปันนาโตเขมามะกาสิพุโทโธสันหาหิวจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมกังสูพุธทธังชีตาวชิร่หาเทนะสม,มุทังอสุราสิตาพาตโลวาสะวัตเสเตอิติมันโตยัสสินโนกะะกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนมูจิสหะสะตันจะพระริปุตานางสพเพเวโลจะนามกาสันนัยตวาพาลึงเสนางลาหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานอันนี้ผันทันเตพี่ขูนางสม,มิติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจะเทโชวาโยตะทาข้ามงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสัสสาสหเมตากาุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทัศเ,เตทัศธากายาสาเพนานะตว,วัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยะสสิโนโมทมาาัมนาอภิกามงพิขุลังสัมมิติงวะนังเวณทูจะเทวาสห,าหรีจะอัสมาจะทูเวยะมาจันทัสุปานิสาเทวาจันทม,มาคูปุรกิตาสุริยะสุปานิสาเทวสุริยะมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตาวา อาคูมันทะวะลาหากาวสุนางวาสะโวเศธโธสโคปา,าคาปุรินทัตโธทัสเตทัศตากายาสเพนาน,านตะตวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานะอภิกามูพิขุนางสมิติงว่านางอาทาคูสหะูเทวาชาลามัคคิสิขาริวะอริตกาจะโลชาจะอุมมาปุภานิพาสินโนวรุณาสหาธรรมาจาอาจุตาจะเนีชากาสูเลยะลุจีลาอาคูอาคูวาสะ <c oughs> วาสวะเนสินโนทัศเตทัศธากายาสพเพนานะตวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามาณะพิกามุงพิกุนังสมิติงวานังสมนามหาสมนามนรุสาามนุสุตมาคิทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอาทาคูฮาลโยเทวายเจจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปัลคาอาคูเทวายะสัสิโนทัศเตทัศธากายาสพเพนานะเตวนิโน อิต,ติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสสิโนโมทามานาอภิกรรมงพิกุนังสัมมิติงวนังสกุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตาคาหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาลักชามิสกาจะยสัสสสิโนโท่นานยางอาคาปะชุนุโนโยทิสาอภิวสสติ ท้าเสตทาสัทธากายาสพเพนะนัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมัโตวนาวันโตยัสสินโนโมทมมนาอภิการมุงพิขูนังสมิติงว่านางเคมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิตการามเสเศรษฐาชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาทาคูนาลมิมิตาถ้าเสตทาสัทธากายาสพเพนะนัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมัโตวนาวันโตยัสสินโนโมทมมนาอภิการมุงพิขูนังสมิติงว่านาง สัทเทเตเทวานิกายาสพัพเพนันตะวานิโนโนาวันว,นวเยนะอังคันชุงเยจันเยสัทิสาสหาปะปวุทธะชาติมะเขีลังโอคาตินานามาณสวังทะเขโมคะตาลังนาคังจังทังวะอสิตาติตังสุพมมาปรามะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมารติโสจะโสปาคาสัมิติงวานางสหัสาพามะโลกานางมหาพมาพิติทติอุปปัโนช ชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสธาอิสราอาคูปเจกาวะสาวติโนเตสันจะมาชโตอาคาหาริโตปาริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมลเสนาอภิกามิปัสสะการหัสะมันที่ยังเอทะคันหัทะพันทัธลาเคนพันธมัทูสมันตาปาริวาเลทะมาโวมูลสิตะโกสินังอิติตัถะมเหมหาเสโนโกนหาเสนังอเปสยยปานินาตะะ มาหัจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตวสวิชุกโกตกทาสโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะว่าวาคิตวานะจักขุมาตาโตอมัตตยิสัทถาสาวเกสสเนละเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวโ เตจะอัตตปะมโครุงสุตวาพุทธะศาสนาวิตาละเคหิปะกมงเนสังโลมปิอินชชยงสัพเพวิสิตาสังฆมาพระยาติตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรนาโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชาประสิทธิปสีเทวานาลายะ ปัละเมีสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรลักขกาสมุธาภูตุงคังคาจัสพัมะชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะทรลณิทรลณีอุททติอุททตินัตินัตชัยยะชัยยะขคนละตนละนิใยนิไลใสเสนเมลุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมภีนาเคธนาคีปีศัจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคี สุธาทาณมุขชาชัยยะชัยยะวะรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะคันคัชคน,นะตุโลงสุกะละผู้ชงสีหะพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะ วลุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธัลนีตรีสัทธาสุชยาชัยยะชัยยะธัลนีสานตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราชลัญยาพระวัคเเชัยยะชัยยะวลุณายักเเชัยยะชัยยะลักษเสสุละูุ้ชาเตชาชัยยะชัยยะพัมเเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปจเจกขพุทธสาวังชัยยะชัยยะมาเหสุโลฮโลฮลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุลโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหะโกวิรุณปะโคจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกูเวโลละวะลูโนปิ จะอะคิวายโยจะปาชุนหูกุมาโลทตะรัตโกอัฏฐะมะหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมพระวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชายโยปิพุทธะสลิมโตอายังมารสะจัปาปิมโตปะราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาพมะกนาไมเหสีโนชายโยปิพุทธะสลิมโตอายังมารสะจัปาปิมโตปะราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาอินทคนาไมเหสีโนชายโยปิพุทธะสลิมโตอายังมารสะจัปาปิมโตปะราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาเทวคณาไมเหสีโนชายโยปิพุทธะสลิ มาโตายังมารสะจะปาปิมัโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตะถาสุปันนคนามเหสีโนชโยปิพุทธสริมาโตายังมารสะจะปาปิมัโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตะทาณคคนามเหสีโน ชโยปิพุทัสสะสิมโตอายางมาลสะจะปาปิมโตประราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายะตถาสพพม,มันคานาาเมหีสีนโนชยันโตโพธิยามมเลสกัญาน,นัางนงันทิวัตนโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปาลาชิตะปาลังเกศีเสปทวีปโปคะเลอะิเศเกสัพะพะุทธา,านังอาคับปโตปโมทติสุนักขตังสุมังคลางังสุปะาตังสุหุติตัง สุขโนสุมมขุตโตจะสุยิทังพัมมะจาริสุป,ปทัททขีนางกายะกรรม,มังวาจากรรม,มังปทัทขคีนางปทัทขคีนางมนโนกรรม,มังปะนิธีเตปทัทกคีนาปทัททคีนานิกาวานะละพันตัเทปทัททคีเนเตอัทธะลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอาอโลคาสุกิตาหโฏทะสาหะสัเพหิยาตีพิ สุนันตุโพนโตเยเทวะอสเมงฐานเนอธิคตาธีคายุกาสธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธาลักขันตุสัพพสตานังลักขันตุชินะสาสนายากาจิปัตนาเตสังสัพเทปุเรนตุมาโนละถายุตตะกาเลปวัสตุวัสสังวัสสาวหาหกาโลคาจุปัถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามะสุดตังเอวามีสุตังเอกังสมยังพระกวาสาวัทียังวิหารติเชตะวเนอานาคาปินทิกะัสะอาลาเมตันตะโขพระกวาพิขูอามันเตสิพิขโวติพระันพระทันเตติเตพิขุพระกวาโต ปัจจโสสูงพระควาเอตะทะโวจะอุปทวาพิขเวตถาคาตานงอนุปทวาตถาคาตานังถกตาวะสาาตุธรรมตะต,ตมิตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาระอนิจจติตังตถาคโตอภ,ตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชตวอาอภิสมตวอาอชิกคติเทเสติปัญญาเปติปัฏถะเปติวิวาราติวิภาชติอุตตนีกโลติสเพสังขาระอนิจจติอุปทวา พิคเวตถาคตานังอนุปถวาตถาคตานังถิตาวะสาธาถุธรรมะติตตาธรรมานิยมตาสัเพสังขาราทุกขตัตงตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมีติอภิสัมพุชิตวาอภิสมีตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวาราติวิภาชาติอุตนิกโลติสัเพสังขาราทุกขติ อุปทวะพิกเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพธรรมะอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวะละติวิภาชติอุตตนกโลติสเพธรรมะอนัตติอิทามาโวจะภะควาอตตา มะนาเตภิกขุภกว,วาโตภาษีตังอภินนัทุนติ บทสวดแพทีกะัลตตะพาถาแปลอติตังนาวะคาเมยยะนปฏิกังเขอนาคตาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตังปะฮีนานตังอัปันตันจะอนาคตาตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตตะตตะวิปัสติอาสาังเฮลังอาสังกุป,ปังตังวิธามะลุภูหฮเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างเ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอนแคนเขาควรพ่อควรอาการเช่นนั้นไว้อาจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณนางสุเวความเพียรเป็นเกตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮินนสังฆาลันเตนะมหาเสนีนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมาจุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหละตะ มะตันทิตังทางเวพระเทกะระโตติสันโตอชิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่นนนวาผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาดีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคะปัจเจเวคณะแปรสัพเพสังขาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนามรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสั่งมะยามาลิตะพางอนเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะังเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะพวนที่จะสังเวชอาังกายโยอเจลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาาอเปตะวิญญาโนขั้นปัสจักวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอะ ทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขลังอีวะประดูดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟิร์นนีรัะถางหาประโยชน์ไม่ได้อันิจาวะตะสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปเทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปชิตวานิรุญชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปะสะโมสุขโคขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัต์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาเทเมเอทะสังสสย,ยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกิจจิยังกิจิกุศลังกำมังสัพเพหิ คาเตหีกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตตโพลโตเยเทวาอัศมิงฐานิอธิคตาที่คายุกาสัาหาโหนตุสุกิตาหโหนตุทุขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหโหนตุทุกขาปมุนจันตุสปียติกาสุกิตาหโหนตุทุกขาปมุนจันตุ สัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุขาปะมุลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพอาจารยุปัชชายาสุกิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพนักขัตาสุกิตาหนตุทุกขาปะมุลจัตตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพสมะตินังสัมมิจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตกอคติมายะอิติปะกวลนโมโพธิสัตโตกอคติมายะอิทิปะกวานโมโพธิสัตโตกอคติมายะอิติปะกวาปฏิทานคาถายาธิวตาสันติวิหาราวาชนีถูเปะเลโพธิฆเลตหิงตหิงตาธรรมะทานีนนัปวันตุภูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารามันทะเลเถราจมัชานวกาจพิกวโวสารามิกาธนะปฏิอุปาสกาคามาจะ เทสานิขมาจะอิสลาสัมปานาปูตาสกิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทวุปปาติกานิยานิกังธรรมวะลังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกรณตุสังขยางธาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมทธราจัปปุลาสังโคโหตุสมโควะอัธายาจะหิตายาจะอัมเหและกตุสตรรมโมสเพปิธรรมะจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธรรมมีอริยปเวทิเต ะปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาส,าสนสาัมมาทาลังประเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายาสตานังสมิทางเนตุมนเมทะเนงมาตาปิตาจะอันถชังนิจังลักขันติพุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะราชังลักขันตุปะชังลักขันตุสพัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกขพยาปตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหนตุสพัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสพังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวานาพิรตาหนตุพัชันตุเทวตาคาตาสุมังคลาคาถา โหตุส esting, Diamond, Metal, living, ัพพังสมังคลังลักขันตุส <engo> ัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหรตุนิลันตะลังโหนตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหรตุนิลันตะลังโหนตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตะลังสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อรหันตานันจเตเชนะลักขันพันธมิสสปโสสเพพุทธาภรัปตาปเจกาาจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขันพันธมิสสปโสสเพพุทธาภรัปตาปเจกานณจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขันพันธมิสสปโสสเพพุทธาภรัปตาปเจกานณจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขันพันธมิสสปโสสเพพุทธาภรัปตาปเจกานณจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขันพันธมิสสปโส สัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอลาหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอลาหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอลาหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอราหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพโส ขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะป <c oughs> <c oughs> ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ <c oughs> ข้าพเจ้าขอน้อมเก้า <c oughs> ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริิติ์พระบระมราชินีนาถ พระบรมราชชน,นีพันปีหลวงสุภูษเด็จสุสวรรค์คาลายัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่า,าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมัน่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำลงอยู่ในความดีงามตลอดการและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรปรสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอ่อเศีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสีงหอมเูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอนศักดิ์สิธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุประการเทอญสวัสดี